เป็นถ้ำอินทสาร เป็นถ้ำเล็กๆที่ ท้าวสักกะ ได้มา ทราบว่าพระพุทธเจ้าอยู่นี้ก็มา ฟังธรรมที่ตรงนี้
ถ้ำที่ไม่ใหญ่มากครับ
พระเจ้าแสดงธรรมก็มี
โยมนะ โอ้เศรษฐีเว้ย
<laughs>
โอ
ประชาช้น
เศรษฐีนะเนี่ย
เทวดาได้สำเร็จ14 โกฏ ก็คือ140 ล้านน่ะไม่ธรรมดานะ
จำนวนเทวดาใช่ไหมครับ ที่ได้บรรลุ
14 โกฏอ่ะ
โกดหนึ่งก็
10 ล้านอ่ะ
10 ล้าน
140 ล้านอ่ะธรรมดาเลย สำเร็จโสดาบัน ถ้ำอินทสาระอินทสาร ถ้ำอินทสาร
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดู
อินทสาร เป็นถ้ำ ที่ ไม่ใหญ่ ก็ ภูเขาเวทิยะบรรพตครับซึ่งห่างจากราชคฤห์ประมาณ24 กิโล เดินทางมาทางสะดวกสบาย เอามา ทาง วัดเวฬุวัน เลยมาหน่อยก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะมาเดินทางมา ประมาณ40 นาทีประมาณ ก็มา ที่ ภูเขาเวทิยบรรพต ถ้ำอินทสาระ ที่เมือง น่าจะขึ้นราชคฤห์ ขึ้นเขตราชคฤห์อยู่ ถ้ำไม่ใหญ่